มาดูซิวันนี้มีใครให้อะไรเราบ้างทุกคนมา กล่องจดหมายนะทุกคน นี่นะเขาบอกว่า คอมเมนต์ในวิดีโอแล้วครับทุกคน โอเค ผมไม่รู้แล้วเนาะทุกคน คนที่ได้ไปเนาะ โอ้โหเขาให้อะไรมาเนี่ยเขาให้ Legendary นะ Matter มาแล้วทุกคน โอเค โอเค เนี่ย NUUPUNN ใช่ไหม NUUPUPUUN N NUUPUNN เนาะ โอเคครับทุกคน นี่เนาะทุกคน รู้สึกว่าถ้าเกิด ผมไม่ทำวันนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าคนดูมันน้อยมากเลยเนาะ ผมก็คิดว่าเอองั้นผมจะให้คนนี้เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเขาเป็นคนคอมเมนต์มาคนแรกไงเนาะ โอเคครับทุกคน ถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถูกหรือเปล่านะ แต่ก็คิดว่าจะถูกนะทุกคน NUUPUNN มันถูกก็แหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะมีเท่านี้ทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ คลิปนี้แค่มาบอกเฉยๆว่า มีคนได้เนาะ เออ ก็ขอให้คนที่ได้ไปเนี่ย ก็ขอให้สุ่มได้ฮิวกันเนาะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ